Det beror ju på om man.
För jag hovera åt dem.
Nej,
เรามาหาซื้อของใช้กันนะคะ
Det är flera som har blivit.
จะเอาอะไรดี
Nej, alltså jag vet inte, jag provar, jag låter dem vara.
อันนี้ ในห้องน้ำค่ะฝักบัว
För jag kan inte.
ไม่ใช่ห้องน้ำสิ
Faktiskt. Men jag såg mycket av
ฉีด รดต้นไม้
Ja, det har jag, men det finns inte kvar.
เนี่ยค่ะ ได้อันนี้อันหนึ่งละ
Det är slut.
Det är slut det, men då är det nog bara
นี่กรรไกร
320 kronor.
ตัดหญ้า แต่เราไม่ได้ตัดหญ้า
Ja, ibland är det så. Ibland ska man vara det.
อันนี้ไอตัวคีบขยะ
Jo. Ja, det är ingen effekt komma tillbaka med
เนี่ยค่ะเวลาเก็บขยะเราไม่ต้องก้ม
Jag säger då vi använt upp den då.
Ja, det
อันนี้อันเท่าไหร่เอ่ย
Den här mannen.
ไม่รู้อันเท่าไหร่โอ้77เนี่ย
Myten och legenden.
แพงเหมือนกัน
Han är med idag.
แต่เราก็จะใช้ค่ะ เพราะคุณสามีก้มเก็บไม่ได้ เราจะใช้ เราจะดูถังขยะ ดูถังขยะไปสักอันสิทุกคน
50%
ถังขยะก็ไม่เป็นสี่เหลี่ยม มีแต่แบบนี้ค่ะ แต่นี่ก็น่าจะได้ เอาฝาปิดก็ต่างหากค่ะ ไม่ราคาเดียวกันอีกต่างหาก ขายแยกกันค่ะทุกคน งงกับบ้านนี้ อะไรก็ขายแยกกัน แต่นี่มันมีฝาด้วย มันก็เท่ากันนะ3 อัน 200 กว่า อันเดียวก็85ค่ะ อันนี้เราได้ละ เดินดูก่อนนะคะ ไม่รู้เราจะซื้ออะไรบ้าง ฝักบัวรดน้ำผัก น่ารักค่ะ ที่รดน้ำเด็กๆค่ะ ฝักบัวเด็กๆ 63 โครนไอ้พวกนี้พวกเพาะดอกไม้เพาะต้นไม้ค่ะ กระถางเพาะต้นไม้ อันนี้เราจะเกาะข้างฝานะคะ โอ้พร้อมเหล็กก็400 กว่าเนี่ยค่ะราคา มีเหล็กให้ด้วยแล้วเราก็ไปเกาะข้างฝา เครื่องตัดหญ้า มีทุกอย่าง ให้เลือกสรร แปรงเราก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไร ไม่ขัดห้องน้ำ รถเข็น อันไหนเราจะใช้เราก็จะดูไปนะคะ นี่ที่กรีด ทาสีทากระจก เราตากผ้า ดูก่อนนะคะว่าจะเอาอะไรดี ก๊อกน้ำ ที่ใส่กระดาษ 600โอ้แพงเกินค่ะทุกคน มีแต่ของแพงๆ มีถังด้วยค่ะ ถังเก็บหูแม่ กระมังไปล้าง ประมาณ47 48 โคนค่ะ48 ก็ไม่รู้ ค่อยมาดูวันหลังค่ะ วันนี้ อันนี้ถัง ไว้ซาวน่าค่ะ ถังไม้ เวลาเราเข้าซาวน่าเนี่ยค่ะ มีสีนี้ด้วย จะทำอะไรดี เฮ้ย นี่แก้วน่ารักเลยค่ะ โอ้ ตั้ง100กว่าเนี่ย แก้วใส่ขวดเบียร์ อะไรจะแพงแท้ ไม่มีอะไรถูกเลย ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ครั้งแรกค่ะทุกคน นี่กระดาษ กระดาษนี้ใช้ได้นานค่ะ เอาไปเช็ดมือ วันหลังค่อยมาซื้อดีกว่า อันนี้ก็หนักแล้วค่ะ โถส้วมทันสมัยจัง อันนี้โถส้วมใช้ไฟนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำ 20,000กว่านะ โอ้ herregud แพงจัง 20,000กว่าโครน ที่กรีดกระจก ไม้ม็อบ ซื้อสีไปทาบ้าน ดีไหมคะเนี่ย ไม่เคยมาเดินเลยค่ะ ครั้งแรกมาเดิน โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ